เมื่อเรารวบรวมข้อมูลต่างๆได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ
ใช่ครับ หลังจากมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับที่เราเลือกที่จะเอามาใช้นะครับเราก็จะให้นักอุตุนะครับมา ทำการวิเคราะห์นะครับว่าสภาพอากาศบริเวณใกล้ๆกับบ้านเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นความกดอากาศต่ำนะครับ ความกดอากาศสูงนะครับหรือว่าร่องมรสุมต่างๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ในย่านนี้มีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นไหมนะครับก็เราก็จะได้แพทเทิร์นหรือว่ารูปแบบ ของลักษณะอากาศที่จะมีผลกระทบกับบ้านเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยบางครั้งนั้นข้อมูลต่างๆที่เข้ามานั้นอาจจะไม่เพียงพอเราก็เลยมีภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่เข้ามาช่วยทำการวิเคราะห์นะครับซึ่งก็จะเห็นได้ภาพอย่างชัดเจนเพราะว่าในทะเลหรือว่าที่ห่างไกลนั้นข้อมูลไม่เพียงพอ ต่อการวิเคราะห์ต่างๆซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมหรือว่าเรดาร์ต่างๆนี้ก็จะมาช่วย ปิดรายละเอียดหรือว่าช่วยสนับสนุนกับการตัดสินใจกับการวิเคราะห์ต่างๆต่อได้อีกครับ
ค่ะ